หนึ่งตลาดที่น่าเที่ยวค่ะนำคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสงขลาเราไปที่คลองแหค่ะเทศบาลเมืองคลอง <coughs> เทศบาลเมืองคลองแหนะคะก็ได้จับมือกับซุปเปอร์เซ็นเตอร์สาขาหาดใหญ่ค่ะขอเชิญชวนชาวหาดใหญ่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะร่วมส่งธารน้ำใจเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงราย สิบสี่ถึงสิบแปด กันยายนนี้ค่ะ เทศบาลตำบลคลองแหร่วมกับบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะคะได้จัดกิจกรรมดังกล่าวค่ะที่ เรียกว่าเป็นการเปิดจุดรับบริจาคเงินข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มตลอดจนของใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตเพื่อส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมหนักโดยมีประชาชนในพื้นที่เทศบาลตำบลคลองแหแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเริ่มเดินทางนำสิ่งของมาร่วมบริจาคอย่างต่อเนื่องโดยในเรื่องนี้นายสันติเหมมันนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหได้ให้ข้อมูลนะคะว่าการเปิดรับบริจาคในครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีของคนไทยที่จะไม่ทอดทิ้งกันในเวลาที่ยากลำบากในนามของชาวหาดใหญ่ก็ขอส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกคนนะคะโดยสิ่งของบริจาคที่จะส่งไปนั้นเป็นประโยชน์มากๆสำหรับการดำรงชีพในสถานการณ์ที่ยากลำบากและก็เชื่อว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายโดยเร็ววันค่ะ
ไปนะครับในการที่มาจัดในการรับบริจาคในครั้งนี้นะครับ เมื่อวันก่อนนะครับนายกก็ได้ไปนำนักเรียนนะครับไปแข่งทักษะวิชาการนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็ได้รับข่าวว่านะเชียงรายเรานะครับเชียงรายที่ไปแข่งทักษะวิชาการมานะเกิดอุทกภัยนะครับน้ำท่วมรุนแรงเป็นอย่างมากนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับในการที่จะมารับบริจาคในครั้งนี้เทศบาลเมืองคลองแหร่วมกับบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีคลองแหนะครับนะเรามาร่วมบริจาคนะครับเพื่อที่จะนำสิ่งของเหล่านี้นะครับ ไปบริจาคนะครับให้กับจังหวัดเชียงราย ก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจนะครับให้กับ พี่น้องในจังหวัดเชียงราย นะที่เกิดอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ
ทั้งนี้นะคะขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองคลองแหอำเภอหาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียงค่ะร่วมส่งธารน้ำใจเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงรายด้วยการบริจาคเงินสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นได้ที่ลานจอดรถบิ๊กซีคลองแหตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหรือที่เทศบาลเมืองคอหงส์นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะบริจาคได้ไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะหรือจะเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Page เทศบาลเมืองคลองแหและเทศบาลเมืองคอหงส์ค่ะ